แต่ว่าต้นกาวมากคิดฮอดเจ้า
สามตัวจื้อบ่ได้
โอ้ยจะเป็นเบิ่งตาชมตา
เล็บทุกคลายเออสิแล้ว ทุกเด็กกับว่าคือกันกับว่าว่าห้าหกตัวเขียนอยู่บอกอยู่
เออ
สี่
เจ๊ตังมาอยู่เด้เจ๊ว่าเฮ็ดจะไดเกาะ
อืม
มือจังได
เออเฮ็ดอยู่อืมหกห้าหกห้าไล่กันอยู่นั่น
เฮ็ดจังไดเจ๊เฮ็ดมือจังได
เฮ็ดจะไดเกาะ
เจ๊สี่ล่ะเจ๊ตังเงาเงามื้อน่ะบวชเก็บทองเก็บสี่
เงาเงา
เจ้าเป็นหลายอย่าง
เจ็บท้องเนาะ
เก็บทองมื้อนะเขาก็
ว่าจะผ่านด่านเจ๊ว่าจะเจ้าไปหาเราตะกอนว่า ว่าจะได้ก็มื้อนั้นเจ๊ เขาบ่ถือเห็นเตะ
เจ๊ปากเลยก็บอกอยู่
เตะปากไป
เออที่จากเจ๊นี่ละ
เตะบ่หวาน
บ่ว่าได้เตะ
เกือบเนาะ ให้ตัวออกเป๊ะพอดี
อืม
งวดนี้ฝันเราบ่
ฝันแล้วได้แล้ว
อือ
ได้แล้วบ่เจ๊
จ้า
เจ๊ว่าเป็นฝันตอนงวดนะครับ
ได้แล้ว
ได้แต่ต่องวดพุ่นน่ะ
ก็หมดแล้วนะ
ให้หมดขึ้นนี่บ่เจ๊
จ้า
ฝันจังไดบัดนี้
เจ๊พ่อมาได้แล้วเอาผู้ใดเขามากดไลค์กดแชร์ให้เจ๊
กินแล้วเด้อกล้วยไปกินว่าถึงเรียกเด้อ
โอ้
งวดมือว่านเป็นจังไดค่ะเจ๊หกขาแตกตึม
แตกตึมเลย
พ่อรู้ว่าเลขออกหกขาฟอนบ่ค่ะ
ฟอนเจ๊ก็ได้ลูกไผ่ก็ได้ไว้ก็ได้เออเวทกับปอนอย่าปูมา
โอ้
ฟอน
มาแล้ว
เอฟซีก็สิฟอนแล้วที่บอกไปไหมบอกตัวเดียวแต่บอกแล้วตัวมันบ่ดังไหม
แม่
เขาเลยบอกตัวเดียวห้าหกหกห้าห้าสี่สี่ห้า นั่นละเท่านั้น
คือได้ยินว่าไปพ่อผู้ใดอยู่ตลาดก็บอกเพิ่นเมิด
บอกขึ้นมาไปตลาดบอกว่าทุกคนบอกตัวเดียวนั่งนั่งบ้านไปตลาด
บอกเพิ่นตัวใดเจ๊
บอกหกห้าหกนั่นแหละ ไปเห็นตัวกล้าก็บอกตัวนี้ละที่ตลาดตลาดแรก
ต้นกล้า
เมื่อตลาด
ถ้าอีสานเขากับไปบอกนี่ล่ะ
อืม
ไปซื้อปลาแดงบอกตัวเดียว
ถึงเมื่อตลาด
ซื้อส้มกล้วยทอดด้วยกันเอาเหรียญตัวละหาหกหาเอาเด้อเท่านั้น
ก็คือไปตลาดนี่เห็นไผบอกเมิด
บอกเบิร์ดบ่ปิดจักเม็ดเขาเปลี่ยนเขาแพ้บ่แพงบ่
เพิ่นซื้อนำบ่วันนี้
จักก็บอกบ่รู้จักนำเลยเงินไผเงินมันเขาบ่รู้จัก คันบอกเขาก็ซื้อของแล้วเขาก็ได้ถือเขาก็ซื้อให้แถมให้ตัว
มันต้องมีคนถืออยู่หลายเจ๊
คืออยู่เขาไปมื้ออื่นเขาก็จะไปอยู่ไปซื้อของ
ค่ะ
บอกไอ้อาร์ตไอ้มากับหลานมาเอาเงินคาบุอือ
โอ้
เขาเรียกปากอือไปเงินไปเขาเรียกบอกเลขแล้วไป
ลงอยู่ครับแปดห้าหก
ข้อยก็เลยบ่ได้
ได้ลงอยู่ไหม
ลงอยู่ครับลงอยู่
ขอแล้ว
โอ้อันนี้นะคะ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายของเจ๊บอ
อืม
เข้าสามตัวตรงๆมาเจ๊
ใช่ใช่ เนี่ย
แปดห้าหกนะคะ เอฟ ซี
ไอชุดนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายนะคะ
อืมเดี๋ยวจะไป
ฟันเม็ดเดียวแปดห้าหกแล้วก็ห้าหกหกห้า
คนเบื้องหลายกระดังตัว
ช่องของ
หันมาทางพี่นะ
อ้าว
ครับเดี๋ยวบอก
กับ
ที่ช่องของเสียโอปอ
ห้า เพิ่นให้โอปอแบบนี้
ให้ครับ
จ้า
เม็ดเดียวหางเดียว
ให้อุปอยละบอกมากับลูกผู้เดียว
แต่ว่าช่วงโมเจตังมาได้ตัวใด
เจ๊ตังก็มาอยู่เจ๊บอกว่าจังใดเกาะ
เจ๊ตังก็ได้หาเขาหาตัวที่บอกเจ๊ตัง
เขาบ่ถือเด้
แล้วก็ตึกเตะปากเจ้ารถมาเท่านั้นเจ๊ตังเราเหงาแล้วแล้วเอาเป๊ปซี่เรากินเราก็เก็บทอง
ขอบคุณ
เขาก็ว่าสบายใจน้ำลูกก็มีแห้ง
ฝันได้บ่ค่ะเจ๊
ฝันจังใดงวดนี้
ได้พันได้งวดนี้ก็ได้มาอีกแล้ว
อ้า
เจ๋งๆเลยหนังสือเขาเขียนไว้หันหลังมันออกมา
เขียนไว้ละติ
เขียนไว้แล้ว
คุณหายต่อกันจังหวัดบ่ครับ
โอ้ยสิบงวดพุ่นละ
คนหายสิบ
จ้าไปเรื่อยๆงวดที่สี่แล้ว
วันนี้เป็นงวดที่เท่าใดครับ งวดที่สี่
อืม
ครับ
เจ๊ฝันมาจังไหนค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกกันแล้วมาเอามาให้เฮา
งวดนี้ไหม
จ้า
ฝันไป
ให้แล้ว
ฝันว่าจังไหนสอนสุฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าโอ้ยเขาเอาของมาให้เพิ่นขึ้นเอาถ้วยเอาซ้ำมาให้ล่างมาเต็มเฮียนเต็มซ่าน
ค่ะ
ของหลายหลายให้ของในเงินในทองหลาย
อ้าวเป็นตัวใดอันนี้
บัดนี้ได้เลขจังไดบัด
ตัวใดวันนี้เจ๊
เดี๋ยวเลขคือหันเขาเขียนไปแล้วมาเบิ่งกันเด้อมาปล่อยให้โต
เริ่มเลขแล้วบัด
ลืมเลข
เอฟซีไอ้จ้าฝันดีดีโอ้ยฝันเขามาให้อีกแล้วได้แปดห้าหกกันแล้วหันจ้า
หันหน้ามาทั้งพี่เพิ่นเห็นหน้าเจ้าอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยเจ้าไปเบิ่งผู้เดียว
เออหันหน่อยมึง
หันหน้า
โทรศัพท์นะ
หันโทรศัพท์หันหน้าโทรศัพท์ออกมาเออ
เรียกว่ามา
เออ
นี่คือหลักฐานเดิมหลักฐานงวดที่ผ่านมา
เท่านั้นเม็ดเดียว
โอเค
แปดห้าหก
แปดห้าหกอืม
บอกเขาสามตัว
เอาหลักฐาน
ว่าแม่นหลังหวยออก
เข้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าแม่นหลังหวยออก
เอาคือตัวหน่อยแต่เขียนไว้เอามาคัด
เขียนออกเขียนไม่ตัวเนาะงวดก่อนเสียเจ้าตัวนี้เด้อบัดนี้เด้อ
ไอ้ตัวใดเจ๊
ตัวไหนอ่านให้ฟังหน่อยเจ๊
สี่ห้าห้าสี่
ฮะ
สองสี่สี่สองเด้อเท่านั้น
ตัวใดก็
สี่ห้าห้าสี่
เออ
สี่สองสองสี่มันบ้านออกนี่มันอยู่ในมันออกอยู่ในนี่นายมันออกอยู่ในเนี่ยเลขเนี่ยนะเบอร์เนี่ยกลับอยู่ในนี่ถือซี่หัวหน้าหัวอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เบ้าดังๆ
ว่าหันมันออกห้าหกตัวเนี่ย
ค่ะ
อืมบัดนี้มันสิออกหาสี่สี่หามันออกเนี่ยเขาได้จดไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ห้าสี่สี่
แค่ไทยเฮาแน่ละหาสี่สี่หาก็สองสี่สี่สองเท่านั้น
งวดนี้บอกงวดที่หนึ่งนี่บอก
อันที่หนึ่งสิมาเนี่ย
โอ้
งวดต่อไปนี่นะ
ที่หนึ่งกันยานี่บอก
เออกันยาเนี่ย
ตัวใดก็เจ๊
สี่ห้าห้าสี่กับสองสี่สี่สองเท่านั้น
ฝันบ่คะนี่
ฝันมาบอกคืนนี้เจ๋ง
เจ๋ง
เพิ่นมาบอกจังไดค่ะ
ๆยังบอกกันแล้วนอนอยู่คนก็มาบอกว่าตัวหอมห่วยมาหาเฮาตัวก็มาจังซี่
มาแล้วบ่บัดนี้
มาจังซี่
ปูมาปูมาเลยพี่น้อง
เพิ่นนั่นละก็สี่หาสี่เราลูกเอ้ยเอาสี่หานั่นละ
ปูน้องหานบ่เจ๊
จ้าหาซี่มันออกยากยากเลยที่บ้านแม่เนี่ยหนึ่งหาซี่บ่ออกจากเทียมันจะออกซี่หาบัดงวด
ถือบ่ปูถือบ่
โปกปูถือกงวดถือถือกงวดถือ
สามตัวมีบ่ปู
สามตัว
สามตัวบ่มีบ่
เจ๋ง
เอาสามสี่หาซะ
สามสี่ห้า
เออ
เลี่ยงเลย
เรีย
งวดบางหันเพิ่นให้ตัวใดเกาะ
แปดหกห้าง
วดนี้เด้
สามสี่ห้า
เอาตัวนี้บ่
จ้าสี่หาสี่เด้อกลับไปเพิ่นแน่สิว่าปึกหลายมันว่ากลับให้ก็บ่ได้
ใส่เจ๊เจ๊มายืมเบิ่งแน่นี่
ฉันบอกเขาเอาผู้เดียว ไปมีทุนแล้ว
เรามีทุนหรือบ่เจ๊
จ้า
เถือกไรวันไหนเจ๊
คือหาพันโอ้ยไอ้จวบเด้อสึกสี่หมื่นกว่าเขาเป็นผู้ชายเขาซื้อหลายอ่ะปล่อยมันแพงเงิน เข้าใจว่ากล้า
เจ้าเจ้าเป็นผู้หญิง
เออก็เป็นผู้หญิงเขาแพงเงินเขาเป็นผู้ชายเขาทุ่ม
ได้ใจไง
อืมเขากลับไปหาที่สองสี่ที่สองคอมเมนร่องมัน
มันมีตัวใดในเจ๊บอกให้เพิ่นฟังชัดๆนะครับ
สี่ห้าห้าสี่
ตัวใดอีกครับ
กับสองสี่สี่สอง
เท่านี้มันบ่ครับ
มันออกอือมันออกส่วนมันออกไปเบิดแล้ว
ถ้าสามตัว
สามตัวครับ
เอาสามสี่ห้าซะเรียกพี่เรียกน้องไป
สามสี่ห้า
เออสามสี่ห้า
เด็กเลี่ยงเลย
เรียงมากเนี่ยปูเพิ่นวางใส่เนี่ยปูต้องหารน่ะว่าพี่น้องมาหากันสามสี่ห้าตัวนี่ก็สี่สามน่ะสามสี่ห้า
โอ้เพิ่นนับจังซั่นบ่เจ๊
จ้า
เด็กพี่เด็กน้อง
เป็นว่าไปจุ่มนั่นดิ
ที่ได้ประตูผู้งามแท้
งามอยู่บ่แม่
ป่านมีเพชรล่าลูกสู
จ้า
อืม
ให้คนงามซื้อ
พันหน้าเอกเอาโลดเอาโลดสี่ห้าละ
เอาเท่าไหร่แม่
พันคุณพันโลด
บ่
เออ
พัน
มันสิได้อยู่บ่พัน
คุณพัน
ได้เจ้าสามไซส์อยากได้เงินหลายสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ห้าร้อยคนห้าร้อยเจ้าก็ได้เงินรถเก๋งเขาตัวเจ้าใจคันนั้น
โชว์ตัวเลขเลย
งวดงวดที่แล้วบอกว่าถอยรถไปแดงเนาะ
จ้าถอยรถประแดงมา
เอารถตู้ซะเป็นหยัง
เอารถตู้สิรถประแดงเดี๋ยวหัน
ไปแดงรถ
เออ
ตู้ดีบ่
อันนี้เอารถตู้ซะมาลามาแท้เออเดี๋ยวโอ้งามหลายอย่าป่วย
ที่แล้วนะคะ
โอ้ยอย่าป่วยให้งามมีแห้งหัวใจได้อย่าป่วย
หันมาเจ๊
เนี่ยปวดงามหลายปวด
เอา
เนี่ยมาเสียอย่าป่วยเงินเด้อหลาเอ้ยผู้ใดบ่เสียเพิ่นอย่ารู้ลูกเพิ่นเด้อหลาเอ้ยเพิ่นถือเพิ่นเนี่ยเออ
งามนี่
สไลด์มาส
ไอ้เจแน่
อีกอีกเจ๊เจ๊เพิ่นว่าบ่ทันเห็นว่าซั่นนิ่ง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 
เจ๊มันมันใจร้ายบ่เจ๊
พันเปอร์เซ็นต์เนาะมั่นใจดิมั่นใจดิลูกว่าเสียถ้าเบิ่งเด้อลูกเลย
ค่ะ
มันจะออกหัวอีกอีกนี่เนี่ย
พันเปอร์เซ็นต์ติเจ๊
สิออกตัวใดเจ๊
มันใจเจ๊เจ๊
เนี่ย
อีหยังก่อถ้าไผบ่เชื่อ
อืมว่าเสียเดี๋ยวพันเปอร์เซ็นต์ลูกตัวเนี่ยสี่ห้าเนี่ย
ลงก่อนเจ๊
เนี่ย ตัวนี้มันจะแข็งจังน้อยหาซี่
ตัวใด
เนี่ยสี่หาหาซี่เนี่ยเนี่ยตัวลอกมันตัวทันตนักเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้เลยบ่ค่ะ
เนี่ย
สี่
มันพันออกสิออกหวดสิมานี่
อันอยากถอยไปแดงรถตูดเอาตัวใดคะเจ๊
เอารถสามสี่ห้าสามตัวนะรถตู้อย่าเรียกเกียร์ด้วยล่ะได้รถตู้ล่ะ
มากันที่มาหาเจไปแหละเนาะ
อื ม
สามสี่ห้าเอาตัวใดดีเจ๊
พันคุณพันรถ
พันคูณพัน
แต่ผู้รวยเงินเขาก็สิกัน
เอานิ่งๆนิ่งๆเจ๊
อย่า
เกี่ยวว่าเด่นตองวดพี่น้อง
เออเล่นแตะหัวรถไปปล่อยเลย
ปู หนองหานมา
ปล่อยพวกปล่อยซ้ำซากหรอก
ปูหนองหานมาแห้งงวดที่ผ่านมาแปดหกห้า
อืม
ตรงตรง
เจ้าบ่ซื้อเจ้าก็